สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ NBT วิถีไทยนะคะจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์นะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากผลงานการวิจัยของคณะอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะซึ่งผลงานการวิจัยนั้นก็เป็นเรื่องของอาหารนะคะอาหารประจำถิ่นของคนอีสานค่ะมีการพัฒนาต่อยอดจนสามารถสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการและก็วิสาหกิจในชุมชนนะคะและนอกจากนั้นยังจะพาคุณผู้ชมไปลงชุมชนค่ะอยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีพวกเขาทำแคบหมูค่ะคุณผู้ชมจะเป็นอย่างไรมาติดตามชมพร้อมๆกันวันนี้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อาคารปฏิบัติการนะคะคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะจะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะซึ่งที่นี่ค่ะได้ทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นก๋วยจั๊บหรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะคะมาดูกันว่าทางคณะหรือว่าทางอาจารย์มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อยอดเรื่องของแนวคิดในการเรียนการศึกษาจนเป็นผลิตภัณฑ์ได้อย่างไรวันนี้เราอยู่กันกับอาจารย์จิตรานะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะวันนี้มาถึงอาคารปฏิบัติการกันเลยนะคะ
ค่ะ
อาจารย์คะพูดถึงผลิตภัณฑ์หน่อยเห็นมีผลิตภัณฑ์ของ มหาวิทยาลัยก็มากมายเหลือเกินนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพอดีว่าเราสอนอยู่ในสาขาเทคโนโลยีการอาหารคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะเรามองว่าเราอยู่ในท้องถิ่นอีสานเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่เรามองมาเราเลยมองอาหารพื้นบ้านเป็นหลักค่ะเราพยายามจะ ต่อยอดงานวิจัยแล้วก็เป็นผลงานจากนักศึกษาด้วยจากงานวิจัยของอาจารย์ แล้วก็ทำยังไงให้ออกสู่เชิงพาณิชย์ได้นะคะ ตัวที่เรามีแล้วก็ผลงานเราที่โดดเด่นน่าจะเป็นที่รู้จักกันก็คือก๋วยจั๊บยวนหรือก๋วยจั๊บอุบลกึ่งสำเร็จรูป
ค่ะแบบนี้
ค่ะ คล้ายๆแบบนี้ซึ่งเรามีหลายตัวนะคะ ตัวที่ออกสู่เชิงพาณิชย์นะคะ ก็คือว่ามีผู้ประกอบการเนี่ยมาได้มาซื้อสิทธิ์เพื่อไปทำนะคะ หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นนะคะ อย่างแบรนด์จับจับที่มีอยู่ในเซเว่นนะคะ หรือแบรนด์ฮาลอง ซึ่งมีขายอยู่ทั่วไปตามร้านของฝากนะคะ แล้วก็ได้มาตรฐานอาหารต่างๆนะคะ นอกจากนั้นเรายังพยายามส่งเสริมในเรื่องของอาหารพื้นบ้าน อย่างก๋วยจั๊บซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมีเป็นเส้นกึ่งสำเร็จรูป เพียงเติมน้ำร้อนทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีทานได้ หรือใส่ไมโครเวฟทานได้นะคะ แล้วก็จะมีหมูยอหรือไก่ยออบแห้งอยู่ข้างในนะคะแล้วยังมีพัฒนาเส้นก๋วยจั๊บต่างๆ อย่างเช่น ทำจากข้าวเม่าทำจากข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือข้าวสีต่างๆ ซึ่งเป็นการส่งเสริมเกษตรกรของเราค่ะ
โอ้โหนะคะต้องบอกว่าสำหรับใครที่อาจจะไม่สะดวกที่จะ มาทานที่อุบลหรือว่าอยากจะสั่งซื้อหรือว่าจะเหมาะสำหรับคนที่เดินทางนะคะเหมาะมากๆเลยทีเดียวนะคะเห็นบอกว่านอกจากจะมีก๋วยจั๊บแล้วยังมีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นด้วย
ใช่ค่ะ อย่างตัวของอาจารย์เองนอกจากก๋วยจั๊บเราก็จะมีบัวลอยค่ะ บัวลอยจากมันเทศกึ่งสำเร็จรูป ทั้งมันเทศม่วง แล้วก็มันเทศส้มค่ะ ทั้งสองตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีผู้ประกอบการซึ่งเพิ่งซื้อสิทธิ์เพื่อจะไปทำขายเชิงพาณิชย์ต่อไปค่ะ
ค่ะอาจารย์คะแล้วผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ออกมาจำหน่ายแบบนี้ค่ะอาจารย์เรามองเรื่องของงานวิจัยหรือว่ามีการ มีแรงบันดาลใจหรือว่าแนวคิดยังไงในการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมา
ค่ะ คือเรามองว่าเราอยู่ในท้องถิ่นอุบลเราพยายามจะดูนะคะ จากวัตถุดิบท้องถิ่นอย่างก๋วยจั๊บเนี่ยต้องบอกว่าถ้าใครมาอุบล ถ้าไม่ได้ทานก๋วยจั๊บหรือหมูยอมาไม่ถึงอุบล นั่นเป็นจุดแรก แต่ตอนนี้ปัญหาอย่างเช่นตัวก๋วยจั๊บเองก็จะมีปัญหาว่าเอ๊ะคนที่มาทานแล้วอยากซื้อกลับไปทำทานบ้าง ซื้อไปฝากบ้าง ก็จะต้องซื้อเป็นเส้นสด ซึ่งมีอายุการเก็บสั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเส้นแห้ง ก็เวลาเอาไปต้ม ต้องบอกตรงบางคนต้มทานไม่เป็น ก็บางทีก็จะสุกจนเละ หรือบางทีไม่สุกแข็งเป็นไต ก็เลยเรามีความคิดว่า เอ้ย เราอยู่ในพื้นที่นี้ แล้วเราเป็นสถาบันการศึกษาที่จะต่อยอดผลงานให้ใช้ได้จริง ก็เลยมองว่าเราสามารถทำให้เป็นเหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้ไหม ที่สามารถพกพาไปไหนสะดวกอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นความคิดในเรื่องของก๋วยจั๊บขึ้นมาว่าทำเป็นก๋วยจั๊บอุบลกึ่งสำเร็จรูปที่สามารถเป็นของฝากเก็บรักษามีอายุการเก็บได้นาน พกพาสะดวกไปไหนก็ได้ค่ะ
อย่าลืมว่าอาหารนะคะเป็นเขาเรียกว่าสามารถพกพาได้และที่สำคัญก็คือมหาลัยก็มองเห็นเรื่องของการส่งเสริมอาชีพในชุมชนด้วยดีจริงๆค่ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากปลาร้านะคะปลาร้าก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านที่สำคัญชนิดหนึ่งของประเทศก็ว่าได้นะคะ โดยเฉพาะภาคอีสานค่ะเราก็จะทานปลาร้าเป็นหลักนะคะตัวผลิตภัณฑ์ที่ได้พัฒนาขึ้นมานะคะก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นตัว แจ่วบองนะคะตัวแจ่วบองหรือปลาร้าบองเนี่ยค่ะแนวคิดก็คือตัวเขาเองเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องของอายุการเก็บรักษาที่สั้นนะคะแล้วก็มีเชื้อราบริเวณผิวหน้าค่ะคราวนี้เราก็ใช้ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหาจาก กลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เราเข้าไปช่วยเขาพัฒนาค่ะแล้วก็ได้แนวคิดนี้มาก็คือใช้ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีการอาหารค่ะเข้ามาช่วยเพื่อที่จะลด ปริมาณน้ำแล้วก็ลด ค่าความเป็นกรดของตัวแจ่วบองนะคะแล้วก็ใช้ความร้อนในการพัชไลท์ค่ะก็คือให้ความร้อนในการฆ่าเชื้อตัวจุลินทรีย์ค่ะ แล้วก็จะทำให้พอเราพัฒนาเป็นปลาร้าบองตัวนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยจะทำให้ปลาร้าบองสามารถเก็บรักษาได้นานมากกว่า4เดือนที่ไม่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงทางด้านสีนะคะจริงๆเขาเก็บได้ ประมาณ6เดือนขึ้นไปแต่ว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องสีคล้ำนะคะที่ผู้บริโภคอาจจะไม่ยอมรับไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เราพัฒนาขึ้นเราก็ได้ทำการ สำรวจท้องตลาดในไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าร้านส้มตำที่อยู่ ทุกที่ค่ะเขาก็จะมีเมนูแกงอ่อมนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าเราทำเป็นปลาร้าก้อนแกงอ่อม แบบกึ่งสำเร็จรูปนะคะทานได้โดยการนำก้อนนี้นะคะลงไปในน้ำร้อนต้มประมาณ5นาทีแล้วก็เติมผักแล้วก็เติม หมู เติมเนื้อสัตว์ตามที่ต้องการแล้วก็จะได้ แกงอ่อม1ชามนะคะโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปวิ่งหา ผักสมุนไพรเครื่องเทศที่เป็นส่วนประกอบของเครื่องแกงค่ะช่องทางการติดต่อสำหรับผู้ที่สนใจ ตัวนวัตกรรมจากงานวิจัยนะคะก็คือติดต่อผ่านคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะหรือติดต่อผ่านอุทยานวิทยาศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ
ก็แนวคิดของการพัฒนา ผลิตภัณฑ์นะคะข้าวเม่ากึ่งสำเร็จรูปนะคะก็เกิดเนื่องจากว่า พื้นที่ของภาคอีสานนะคะเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกข้าวมากที่สุดนะคะและหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ ชาวบ้านเขานิยมรับประทานก็คือเอาข้าวระยะเม่านะคะมาทำการแปรรูปเป็นข้าวเม่าแต่เนื่องจากว่าปัญหาของข้าวเม่าที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้คือมีอายุการเก็บรักษาที่สั้นนะคะแล้วก็ เวลาส่งจำหน่ายเนี่ยต้องอยู่ในรูปของแกนแช่แข็งถึงจะสามารถไปจำหน่ายทั่วๆไปได้ เพราะนั้นงานวิจัยก็เลยเปลี่ยนแนวว่าแล้วจะทำยังไงที่จะให้ข้าวเม่าเนี่ยสามารถเก็บรักษาไว้ได้นานขึ้น ก็เลยทำการเปลี่ยนกระบวนการแปรรูปนะคะจากแบบดั้งเดิมนะคะสู่กระบวนการผลิตข้าวเม่าแบบเทคโนโลยีการทำแห้งนะคะเพื่อทำให้ข้าวเม่าเก็บรักษาได้นานขึ้น แต่ว่ายังคงคุณค่าทางโภชนาการของข้าวเม่าอยู่นะคะ โดยวิธีการทำแห้งของงานวิจัยจะใช้เทคนิค Fluid Based Dization นะคะ เป็นการทำแห้งที่อุณหภูมิสูงเวลาสั้นร่วมกับการให้ความร้อนเพื่อให้แป้งเกิดเจลก่อนนะคะ เกิดเรียกว่าเป็น gelatinization เพราะฉะนั้นคุณค่าต่างๆของข้าวเม่าเนี่ย ยังคงอยู่ เพราะว่าสารต่างๆจะถูกผลักเข้าไปในตัวข้าวเม่าทำให้สีกลิ่นรสชาติทุกอย่างยังเหมือนข้าวเม่าเหมือนเดิมอยู่นะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้มาก็จะอยู่ในรูปของข้าวเม่าแห้งกึ่งสำเร็จรูปนะคะ สามารถเก็บรักษาได้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลามากกว่า 14 เดือนนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ข้าวเม่าแห้งตัวนี้นะคะ สามารถนำไปรับประทานนะคะ คล้ายๆกับการหุงในข้าวสารในหม้อหุงข้าวทั่วๆไปได้เลยนะคะผลิตภัณฑ์กราโนล่านะคะจากข้าวเม่าตรงนี้ก็จะสามารถนำไปใช้เป็น ผลิตภัณฑ์อาหารตอน ดื่มรับประทานพร้อมกับนมนะคะนมเป็นคล้ายๆกับเป็นทานพร้อมกับนมได้เลย หรือนะคะจะทำเป็น cereal bar นะคะเป็นแท่งขนมที่รับประทานเป็นขนมขบเคี้ยวได้เลยนะคะ นี่เป็นตัวอย่างของผลิตภัณฑ์งานวิจัยที่เกิดจาก ข้าวเม่าแห้งกึ่งสำเร็จรูปค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของกระบวนการผลิตที่คณะเกษตรศาสตร์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของ พื้นที่ในการจัดแสดงนะคะ ผลงานต่างๆ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งมีส่วนร่วมกับผลงานการวิจัยด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์ชวลิตแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ต้อง รบกวนอาจารย์นะคะ ได้แนะนำผลิตภัณฑ์หน่อยของมหาวิทยาลัยที่เราได้เอาผลงานการวิจัยส่วนหนึ่งประกอบกับผู้ประกอบการด้วยทำเป็นผลิตภัณฑ์ แล้วก็ต่อยอดสู่ธุรกิจ
ครับครับ
นะคะค่ะอาจารย์
ครับได้ครับยินดีครับก็ในส่วนพื้นที่ที่เราอยู่นะครับเป็นที่จัดแสดงผลงานวิจัยที่เราผ่านการต่อยอดมานะต้องเรียนว่าคืองานวิจัยของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะอยู่ในคณะต่างๆสาขาต่างๆพอวิจัยเสร็จเราก็มีอีกหน่วยงานหนึ่งที่ทำหน้าที่เรื่องของการเอางานวิจัยเหล่านั้นเนี่ยมาทำให้เป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็ไปเชื่อมโยงกับผู้ประกอบการเพื่อออกเป็นธุรกิจจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่จัดแสดงในพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ ที่ไปถึงมือของผู้ประกอบการละแล้วก็ออกไปสู่ตลาดแล้วเป็นส่วนใหญ่นะครับมียอดขายมีอะไรแล้วนะครับก็อาจจะดูเป็นชิ้นๆไปนะครับอาจจะแนะนำบางชิ้นอย่างเช่นตัวนี้นะฮะก็เป็นผลิตภัณฑ์ จับจับหลายท่านคงรู้จักดีนะฮะก็อยู่
โอ้ ขึ้นชื่อมากของอุบลนะคะ
ครับอยู่ตามเซเว่นทั่วไปตอนนี้นะครับ จริงๆก็มีอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับก็คือยี่ห้อฮาลองนะครับเป็นที่จริงเป็นงานวิจัยชิ้นเดียวกันนะครับเรื่องของเทคนิคการทำเส้นก๋วยจั๊บให้สุกได้ภายในเวลารวดเร็วนะครับก็ทั้งสองยี่ห้อเนี่ยก็เราก็ผ่านกระบวนการ
ค่ะ
license งานออกไปให้เอกชน แล้วก็เอกชนก็ไปทำไปในเชิงธุรกิจ ปัจจุบันก็ขยายไปพอสมควรละนะครับก็น่าจะเป็นที่รู้จักกันดีนะครับก็เป็นก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูปก๋วยจั๊บอุบลนะครับกึ่งสำเร็จรูปนะครับ เรามีขนมจีนด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งเป็นขนมจีนกึ่งสำเร็จรูปอารมณ์คล้ายๆกัน อันนี้เป็นยี่ห้อปุ้นๆนะครับปุ้นๆเจ้าของนี่ก็จะเป็นศิษย์เก่าคณะวิศวะทั้งสองคนเลยสามีภรรยา แต่ว่า อยู่ที่เดชอุดมนะครับก็ตอนนี้กำลังพัฒนาสร้างความรู้จักให้ตลาดอยู่นะครับ เรามีงานวิจัยตัวอื่นอีกนะครับยังผมขออนุญาตเดินย้อนกลับมาตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ อันนี้ <coughs> เป็น ซุปก้อนแกงเห็ดความจริงเรามีกลุ่มซุปก้อนหลายอันนะครับมีแกงอ่อมแกงเห็ดของคณะเกษตรที่พัฒนาเป็นสูตรปลาร้านะครับแล้วก็เป็นสูตรเฉพาะทางของเราทำมาเป็นก้อนคล้ายๆซุปก้อนทั่วไปครับแต่ว่าอันนี้เป็นซุปก้อนของอาหารอีสานก็ใส่ไปในหม้อแล้วก็ทำได้เลย นี่ก็ออกเป็นผลิตภัณฑ์แล้วเรามีดอกหญ้าขาว แต่อันนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ ดอกหญ้าขาวที่เป็นวัชพืช เป็นดอกหญ้าขาวๆที่เราหยิบขึ้นมาแล้วเป่าลอยอะนะดอกหญ้าขาว
อืมค่ะ
มันมีสรรพคุณนะครับ ช่วยลดการอยากบุหรี่ ช่วยลดอาการอยากบุหรี่เรามีคณะ นักวิจัยจากวิทยาลัยแพทย์กับเภสัชเนี่ยร่วมมือกัน สามารถสกัดสารที่มีฤทธิ์ให้ลดอาการอยากบุหรี่เนี่ยออกมาได้ แล้วเราก็ทำเป็นลูกอมทำเป็นขนมขบเคี้ยวทำเป็นคุกกี้เนี่ยฮะ ทำเป็นคุกกี้เราก็ออกสูตรให้มันโอเคหน่อยสำหรับคนที่อยากเลิกบุหรี่ ครับก็สามารถใช้ เคี้ยวใช้อมใช้อะไรแทนอาการอยากบุหรี่ได้ใช่ใช่ทำนองนั้นครับ
อืมคุกกี้และบุหรี่
อันนี้เราได้ทุนจากสสสนะครับแล้วก็พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ความจริงมีชุมชนหลายชุมชนเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปทำเป็น product ประจำชุมชนไปแล้วครับผม
ค่ะมีผลิตภัณฑ์หลายตัวเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ถือว่ายังไม่ได้เป็น หมายถึงว่าจำหน่ายให้กับบุคคลภายนอกเพียงแต่ว่าให้ผู้ประกอบการ
ความจริงอย่างนี้ฮะคือวิธีทำงานเราเนี่ยก็คือเวลามีงานวิจัยในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็หยิบงานวิจัยนี้ออกมาให้ผู้ประกอบการเอาไปทำธุรกิจต่อนะครับทีนี้ ส่วนใหญ่ที่พูดถึงในที่นี้และไม่พูดถึงอีกหลายรายการเนี่ยก็คือว่าไปอยู่ในตลาดแล้วแหละไปอยู่ในห้างอยู่ในเชลฟ์ไปอยู่ในร้านต่างๆแล้วนะครับอาจจะมีบางตัวที่อย่างเช่นตัวนี้ที่ยังไม่ได้ออกไปอยู่ระหว่างการพัฒนานะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยปัจจุบันก็วางขายทั่วไปแล้วครับ
ค่ะ ค่ะเผื่อใครสนใจอยากจะมาเป็นพื้นที่ในการศึกษาดูงานเยี่ยมชมก็ได้เช่นกัน
ได้ครับยิน ได้ครับยินดีครับ
มาที่ไหนยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าสนใจนะครับก็ทั้งสองส่วนเลยนะครับทั้งในส่วนของผู้ประกอบการที่ต้องการงานวิจัยใหม่ๆเพื่อไปต่อยอดธุรกิจตัวเองหรือคนที่อยากจะลองลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆดูซิหาผลิตภัณฑ์มาเป็น product ของตัวเองหรือนักศึกษาจบใหม่ที่อาจจะ อยากเป็นนายตัวเองอยากทำธุรกิจอยากเป็นผู้ประกอบการเองเนี่ยก็สามารถมาคุยกับเราได้มาในพื้นที่ตรงนี้ก็จะเห็นงานวิจัยที่เราเรียกว่าพร้อมละอยู่ปลายน้ำท่านสามารถไปหยิบไปพัฒนาต่อเป็นธุรกิจตัวเองได้นะครับหรือแม้แต่คนที่อยากจะแมทชิ่งอยากมาดูว่าเอ๊ะมันมีผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่แล้วในท้องตลาดตัวไหนบ้างเพื่อไปเสริมธุรกิจตัวเองก็มาแมทชิ่งกับผู้ประกอบการที่เราพัฒนาอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเพื่อต่อยอดธุรกิจกันก็ได้เหมือนกันนะครับก็เรียนเชิญที่ถ้ามาตรงนี้นะฮะก็ศูนย์เครื่องมือ อาคารของเราคือศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์ชั้นหนึ่งนะครับในพื้นที่ที่เราอยู่นี่คืออุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับก็สามารถมาพูดคุยขอรายละเอียดต่างๆเพื่อเชื่อมโยงงานกันได้ครับ
ค่ะถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อพัฒนาท้องถิ่นอย่างแท้จริงนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะ
ครับครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะนอกจากที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะจะมีผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากผลงานการวิจัยแล้วนะคะที่นี่ยังเป็นศูนย์กลางในการเชื่อมโยงเรื่องของวิสาหกิจในชุมชนแล้วก็เชื่อมโยงการท่องเที่ยวเป็นการส่งเสริมชุมชนให้มีอาชีพมีรายได้ด้วยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราก็ได้มีโอกาสนะคะมาพูดคุยกับกลุ่มของจังหวัดอำนาจเจริญซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มที่พวกเขามีการสร้างลวดลายผ้าที่สวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของจังหวัดอำนาจเจริญด้วยและตอนนี้เราก็อยู่กันกับคุณแม่ดารานะคะสวัสดีค่ะนะคะมาพร้อมกับทีมงานด้วยทั้งสองคนสวัสดีค่ะค่ะพูดถึงเรื่องของผ้าของจังหวัดอำนาจเจริญหน่อยค่ะคุณแม่ว่า
สวัสดีค่ะ
กว่าจะมาเป็นลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้นะคะเป็นมายังไงบ้าง
ค่ะผ้าจังหวัดอำนาจเจริญนี้เป็นผ้าลายขิดที่ย้อมสีธรรมชาติแล้วก็ทอมือ
ค่ะ
ของเรานี่ทอ สืบทอดจากปู่ย่าตายายสืบทอดสู่ลูกหลานแล้วก็มาทอแล้วก็เป็นผ้าลายขิด ส่งเข้าประกวดที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรพระนครศรีอยุธยาได้ชนะเลิศที่1ที่2ที่3แล้วก็เป็นผ้าลายประจำจังหวัดของอำนาจเจริญแล้วก็เป็นสีม่วงที่ของพระเทพที่มาเปิด
โอ้ ค่ะ
ที่ว่าการ
เป็น สีประจำพระองค์ด้วยนะคะ
ค่ะ ศาลากลางจังหวัดค่ะ
อันนี้เป็นลายอะไรคะ
ลายตะขอสลับเอื้อค่ะ
ลายตะขอสลับเอื้อนะคะก็คือสามารถที่จะนำไป
ค่ะ
ตัดเป็นเสื้อ
ตัด ค่ะเป็นเสื้อแล้วก็ไปเป็นผ้าเป็นผืนอย่างนี้ผ้าปูโต๊ะ ผ้าปูโต๊ะผ้าคลุมไหล่ ที่หลักค่ะได้ทำได้
ก็สามารถทำได้ กลุ่มของเรานี่ผลิตได้เพียงพอกับความต้องการไหมคะ
ค่ะได้เพียงพอแต่ว่างานออเดอร์นี่ก็ต้องรอเพราะว่าเป็นผ้าทอมือ
อืม ค่ะเพราะว่า
ผ้าทอมือวันหนึ่งก็ได้แค่ประมาณไม่ถึงเมตร
ค่ะ ก็คือทำได้ไม่เยอะเพราะว่าเป็นเรื่องของงานประณีตงานความละเอียดอ่อนที่ต้องใช้
ที่เราทำ ค่ะ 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 ความปราณีตความสามารถ
ความสมาธิด้วยนะคะแล้วก็เป็นอาชีพจากภูมิปัญญาด้วยสืบต่อกันมาเอาเผื่อสนใจอยากจะซื้อไปตัดที่บ้านหน่อยไม่ใช่เฉพาะที่บ้านเราที่อื่นด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะต้องติดต่อยังไง
ที่ประธานนะคะนางดาราจันทกค่ะ 0878764851 ค่ะเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ไลน์ด้วยค่ะ
ค่ะก็สามารถ add ไลน์ตามเบอร์ที่คุณแม่ได้ให้ไปนะคะก็สั่งซื้อกันมาได้เอาไปตัดแล้วก็จะสวยๆเหมือนคุณแม่ที่ใส่ในวันนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราได้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีกันแล้วนะคะเราก็พาคุณผู้ชมมาที่ชุมชนใกล้ๆมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะซึ่งที่นี่มีผลิตภัณฑ์ซึ่งถือว่าเป็นของเด่นของชุมชนบ้านพงสว่างนะคะซึ่งสิ่งนั้นก็คือแคบหมูนั่นเองและตอนนี้เราก็อยู่กันกับคุณแม่หนูเพียรนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือคนที่อยู่เบื้องหลังความอร่อยของแคบหมูนะคะบ้านพงสว่าง
ค่ะ
ต้องบอกว่าพงสว่างนี่ขึ้นชื่อมากค่ะเรื่องของแคบหมูนะคะทำไมถึงพูดถึงแคบหมูแล้วต้องมาที่นี่คะคุณแม่
เพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งผลิตค่ะมันเป็นชุมชนทำแคบหมูโดยตรงเลยค่ะ เพราะว่าเราทำทั้งขายปลีกขายส่งค่ะอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมาแวะหนองวัดหนองป่าพงก็จะมาซื้อแคบหมูค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วแคบหมูที่เราทำเนี่ยในชุมชนของเราทำมีกี่แบบคะคุณแม่
มันมีสองแบบค่ะมันจะมีแบบติดมันกับไร้มันค่ะ
ค่ะ
ถ้าติดมันนี่ก็จะมีเนื้อมีมันมันก็จะอร่อยทานกับข้าวก็เลยก็ได้ค่ะ
อืมค่ะ
ถ้าเป็นแบบไร้มันจะไปทานกับก๋วยเตี๋ยวกับส้มตำค่ะ
อืมก็คือมีให้เลือกสองแบบ
ค่ะ
นะคะแต่ก็กรอบทุกแบบไม่แข็งใช่ไหมคะ
ค่ะไม่แข็งค่ะไม่แข็งค่ะ
ค่ะแล้วกระบวนการทำเราก็ทำเองทำยากไหมคะ
ก็ยากช่วงหน้าฝนค่ะแล้วก็ ช่วง มีโรคเข้ามานี่แหละค่ะมันมีปัญหาวัตถุดิบคือหนังหมู
อืมค่ะ อ๋อมีโรคระบาดโควิดเข้ามาก็เลยเรื่องของวัตถุดิบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือหมูใช่ไหมคะ
ค่ะหมูเขาส่งมาจากนอกมั่งในไทยมันไม่พอค่ะเราก็สั่งจากนอกทีนี้จากนอกเขามีปัญหาเรื่องโควิดเรื่องอะไรนี่แหละ
ค่ะ
เขาก็เลยส่งไม่ทันค่ะ
ค่ะ
แต่เราก็พยายามหาที่ตลาดบ้านเราทำเพราะว่าเรามีลูกค้าของเราประจำเราก็ต้องทำส่ง
ค่ะ
ขาดไม่ได้ค่ะ
ราคาแพงไหมคะหนังหมูในปัจจุบัน
ช่วงนี้แพงค่ะแพงมากเลยค่ะ
ขายเป็นกิโลใช่ไหมคะ
ไม่ช่วงนี้เราทำส่งนี่เราไม่ค่อยได้ขายเป็นกิโลค่ะแต่เขาเอามาส่งเราเป็นกิโลค่ะ แต่ก่อนจาก50ขึ้นมา70กว่าบาทแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะ
อืมก็คือขึ้น
แล้วก็ไม่ค่อยมีด้วย
ค่ะก็คือได้หนังหมูมาเราเอามาทำยังไงอะ
มาแล้วก็ มาต้ม ต้มน้ำพอประมาณแล้วก็มาเอาน้ำมันออกเอาขนออกแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็ มาตากแดดตากแดดแล้วก็ค่อยทอดแล้วมันจะออกมาแบบนี้
โอ้โหกว่าจะได้แคบหมูที่อร่อยที่เราเอาไปชิมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ยากเหมือนกันนะคะ
ยากค่ะยาก
แล้วทีนี้เราขายที่ไหนคะ
ก็ ประจำที่หน้าวัดหนองประพงแล้วทีนี้เราจะมีพวกออเดอร์มีขาประจำเราเขาจะสั่งมาจะมีสีเกต
ค่ะ
อำนาจมีทุกที่ค่ะ สั่งมาเราเขาจะ ดูใน Facebook ในไลน์เนี่ยค่ะเขาก็จะสั่งเรามาค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อถ้างั้นก็บอกช่องทางคุณผู้ชมหน่อยเผื่อสนใจต้องบอกว่าเป็นแคบหมูที่ทานกับอะไรก็อร่อยโดยเฉพาะส้มตำค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาเดี๋ยวช่องทางติดต่อคุณแม่ยังไงคะเผื่ออยากจะซื้อแคบหมูไปทานหรือว่าอยากจะมาอุดหนุนนะคะที่หน้าวัดหนองประพงที่อำเภอวารินชำราบเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ มันจะมีเพจแคบหมูแม่หนูเพียรค่ะ แคบหมูแม่หนูเพียรเข้าไปดูค่ะจะเห็นเพราะว่ามันจะมี สำนึกรักบ้านเกิดบอกค่ะเขามาทำมาถ่ายทำแล้วเขาก็เอาไปลงไอ้นี่ให้เราค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็หน่วยงานราชการค่ะไปให้เราไปอบรมเกี่ยวกับขายในออนไลน์ขายในอะไรนี่แหละค่ะ
ค่ะ
เราก็ไปลูกสาวไปเขาก็มาทำให้ค่ะ
อืม
ก็เลยเป็น ที่รู้จักของ นักท่องเที่ยว
ค่ะ
ต่างจังหวัดค่ะเขาก็สนใจ
อืมค่ะก็แสดงว่าเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับเรา
ค่ะ
อยู่ที่นี่นะคะก็เผื่อคุณผู้ชมนะคะสนใจหรือว่าอยากจะมาอุดหนุนนะคะคุณแม่หนูเพียรก็ติดต่อมาได้ตามเพจ
ค่ะ ค่ะเพจแม่หนูเพียรแคบหมูแม่หนูเพียรค่ะ
ตามช่องทาง เพจแม่หนูเพียรนะคะยังไงก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยหรือว่าหากได้ผ่านมาทางอำเภอวารินชำราบนะคะก็อย่าลืมแวะมาที่บ้านพงสว่าง
ค่ะ หน้าวัดหนองประพงค่ะ
ตำบลโนนพึ่งนะคะอำเภอวารินชำราบอุบลราชธานีนี้เองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าพื้นที่ไหนชุมชนไหนมีเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะหรือว่าอยากให้เราเป็นสื่อกลางในการนำเสนอนะคะสามารถติดต่อมาหาเราได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะแคบหมูแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆจากอุบลราชธานีนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ